ติดฮอดขวดน้ำยาย
มีเบอร์โทรผู้เดียวแต่โทรยายเหี่ยมน่ะเพราะเจ้าของโทรบ่ทันเป็น บัดนี้พอกิน พอคนนี้รถโทรบ่ได้กิน กินบัดนี้เหี่ยออกคือเป็นสารบาดเป็นไงรถไฟได้เป็นสารบาด บัดนี้โอ๊ย บ่ไหวดอกตาตอนนี้ไปบ้านดอกอันก็
แม่มันบวกฮอดนิ้วโป้ง
ว่าอันขอบคุณหลายๆเด้อหยังกับลูกกับหลานแล้วเนาะ
ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเลยมันอ้วนมันเป็น
อ้วน
บัดนี้เอา
อ้วน
มันเป็นอ้วน
สุดท้ายบ่กินหลายเด้กิน
อ้วนตันซื้ออุ้มเขาไป
ต่อเนี่ย
มันแฮงติเหล้าสีอะ
แม่บอกว่า
เหล้าสีเขามูลค่าแพงน่ะบัดนี้จากว่ามันผิดไปผิดอีหยังย้ายเมื่อยจากว่ามันสิผิดทุกตัว
ไม่ให้หนูกินเยอะ มันจะอ้วน เจ้าจับเบิ่งเต็มแน่นปิ๊กไปเลยเนี่ย
แต่ว่าเหล้านี่กินซุมื้อบ่ได้ว่าบ่กินเด้หากบ่ได้กินเหล้าสี
เออ
แกนปิ๊งเลยเนี่ย
เออ
มันสิอ้วนคือสอง
มันเป็นจั่งใดบัดนี้
บัดนี้พอกินแล้ว ไปบ้านน่ะ ไปอาบน้ำนอนก็บ่ทันนอนตะเลิดเลย
เบิ่งจะเบิ่งหลังมันเป็นยาย
นอนตะเลิด
แน่นปิ๊ก
มันเป็นหิวนอนติ
บัดนี้ คือที่ตายน่ะบัดนี้ โทรศัพท์ก็โทรบ่ทันเป็นเลยเอามากดอันน่ะก็ซื้อมาใหม่บ่ทันได้เฮียนโทร
เออ
โทรแล้วบัดนี้โทรไปหันของยายแหยมได้แหยม ยายอย่าโทรมาหยังซั่น มาเอายายนะยายตายเดี๋ยวนี้ซั่น ว่าแล้ว ได้งัดบ้านไปเอาแมว
มันกัด
อืม
อีหยำยายแหยมกับพ่อน้องก็อุ้มหลานมา พอวางซั่นแล้วเพิ่นว่าจังไดมาก็บ่รู้เรื่องเลยบ่รู้เรื่องนอนเพิ่นเลยมาเบิ่งมาเอิ้น
ไปฟื้นโรงบาลเลยว่าซั่นเถาะ
เอิ้นเปิดประตูก็บ่เปิด บ่หยังบัดนี้ เพิ่นก็ งัดหน้าต่างเข้าไป แต่หน้าต่างก็บ่ทันเป็นซี่เนาะหน้าต่างเอาอั่นสังกะสีปิดซื่อๆเนาะ หาธรรมดายายก็เงือกขึ้นเงือกลงเนาะ บัดนี้
มันอ้วนนะ
พออย่างงั้นก็อยู่นะผู้ใดมาเอิ้นพออย่างงั้นก่อนพอยังน้อมติ พอยังน้อมพอวางซั่นแล้วก็มาเอิ้นพออย่างงั้นพออย่างงั้นนอนอยู่นาติงวดนี้ พอยังน้อมบ่ทันฮอดมีคนมาเอิ้นพออย่างงั้นแล้ว ว่ายายบัดที่ไปโรงพยาบาลซั่น พออย่างงั้นแต่งตัวแต่งหยังแล้ว พอยังน้อมจังแม่บๆไปไหม เอาเจ้ามาหยังตาเอามาเอิ้น เจ้ายายเรานอกว่าซั่น เอ้า
ผู้ใดไปเอิ้นเลาก่อนบัดนี้
ไอ้นี่มันของรักษาวะ
เอ้า
ไปเอิ้นก่อนแล้วเพราะอย่างนั้นว่าเอ้าเจ้าคือมาเอิ้นผมแล้วแต่นึงมาอย่างใดเนี่ยก็มาเดี๋ยวนี้ซั่น
โอ้ แต่เลาน่ะรู้สึกว่าพ่อใหญ่น้อมไปเอิ้นแล้ว
ไปเอิ้นแล้วแต่นึงกันเราเตรียมตัวสิมาแล้วเพราะยังน้องค่อยแมบแมบ
ก่อนแล้ว เออ โอ้
เป็นว่าเป็นพ่อใหญ่น้องไปเอิ้นก่อน
เป็นเพราะยังน้องไปเอิ้น
เออ
บ่ทันฮอดบ้างตายกูด้วยมีแนวรักษากูอยู่
วิญญาณจะล่างไปในจิต
การ
จิตวิญญาณจะล่างครับ
บ้านยายมันก็มีอันนั้นแต่ใดวะก็มีของแต่ใดวะคนก็เห็นหมด
บ้านย้ายบัดนี้
มีผีบ่
หลังเก่าแม่นบ่
ผี เล่นน้ำลายทำไม
มีปีบ่เฮ็ดหยังยาย
มาแต่เรามาแต่ตั้งไหนเปิดไฟหลับ นั่นน่ะยายเปิดเรื่องผีให้ฟังแล้วนั่นน่ะ
ติ แต่ว่ามันหักบ่อันนั้นกับเจ้าของติบ่ได้บ่นั่นกับเจ้าเดะ
บ่ บ่
เรามายามมื้อคืนน่ะไฟบ้านเราแก่งปัง ผีรักษา
เจ้าเห็นบ่บัดนี้
ผีคุ้มครอง
บ่เห็นแล้วเห็นแต่ว่าเปิดฟืนเปิดไฟนี่ล่ะ
ยินแต่เสียง
เออ
แต่ว่าคนอื่นน่ะเขาสิเห็นย่างวันยามวันพระนี่สิย่างยามเบ็ดกุ๊กกุ๊กกักกักอยู่เทิงเรือน
เอ้าบัดนี้รื้อบ้านแล้วไปอยู่ไสแล้วบัดนี้
ตอนยายก็ไปปล่อยเขาจั่งใดจั่ง
บอกบ่บอกเลาบ่
ไปทำพิธีปล่อยเพิ่นว่า
โอ้ก็หมอมาเฮ็ดพู้นตั่วเนาะ
ติ
หมอเฮ็ดหยังเฮ็ดเพิ่นว่า
แต่ว่าอีเป้ว่า พวกเจ้าว่ามันหนีติซั้นอีเป้มันอยู่ สุดนั้น เดี๋ยวที่เว้าเรื่องต่อวันนั้นที่เว้าเรื่องต่อ <laughs> นิทาน
หนูยังมักฟังติ
อัน